แน็กว่าเราอาจจะต้องรู้ก่อนว่าเราชอบสูททรงไหนหรือไปลองแบบไหนดูตามเสื้อผ้ามือสองหรืออะไรต่างๆไปลองใส่ดูก่อนหรือ ตามห้างอะไรเงี้ยลองว่าเราชอบทรงนี้จริงไหมแล้วพอเราชอบอ่ะค่อยเริ่มศึกษาว่า เราอยาก ใช้ สูทแบบไหนในสถานการณ์แบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเริ่มจากมือสองก่อนมันก็จะได้รู้ว่าเอ้ยทรงเนี้ยเราใส่แล้วโอเคไหมคือต้องดูก่อนว่าเอ้ยเราใส่แล้วเราชอบแบบไหนมากกว่ากันส่วนใหญ่แบบคนตัวใหญ่แบบผมเนี้ยจะไม่ค่อยใส่ double กันเพราะมันจะดูหนามันจะดูตันเนาะแต่ก็ผมชอบอะ
วิธีผมเลยนะ ผมดูเพื่อนในคนที่แบบหุ่นใกล้ๆผมอะทรงใกล้ๆผมอะเราถามว่ามึงซื้อที่ไหนวะเพื่อนผมไม่ใช่มืออาชีพผมถามใกล้ตัวแต่พอมาเริ่มรู้จักมากขึ้นผมว่าหามืออาชีพไปจบคือถ้าคุณเจอคนที่รู้อะคุณเสียทีเดียวคือผมว่าความใส่ใจเท่ากับ ราคา
สมัยก่อนผมคิดว่า แต่งตัวแพงก็คือต้องซื้อเสื้อแพงซื้อกางเกงแพงซื้อรองถุงเท้าแพง ซื้อรองเท้าแพง
ก็เลยซื้อถุงเท้าแพงไว้ก่อน
ก็เลยซื้อถุงเท้าแพงรองเท้าแพงเสื้อยืดแพงกางเกงแพง เอาแพงให้หมดเลยใส่ออกมาส่องกระจกแล้วเราลืมไปว่ามัน
เออ
มันไม่เข้ากัน
มันไม่เข้ากัน
<laughs> ถ้าเป็นนักเลือกนักจะเลือกที่รสนิยมกับความที่ชอบก่อน
อืม อืม
แล้วถ้ามันแพงคราวนี้เรามาดูว่ามันจำเป็นไหมที่เราต้องขนาดนี้
อืม
ถ้ามันจำเป็นอาจจะอย่างเช่นถุงเท้าทำไมต้องซื้อคู่ละพัน
อืม
แต่ดูมาแล้วว่ามันใส่ได้นานอะนานชัวร์คือโอกาสขาดน้อยถ้าเราคิดเอาง่ายๆนะ กูใส่แค่ปีเดียวอะ เหลือเดือนละเท่าไหร่เองอะไรอย่างเงี้ยแน็กก็รู้สึกว่าอันนี้คุ้มคุ้มที่จะลงทุนคุ้มที่จะจ่าย
ไอ้ของแพงในมุมผมอ่ะมีของแพงสองโลกอันนึงคือแพงด้วย value ของมันเหมือนที่คุณสแน็คพูดความหายากคุณค่านู่นนี่กับแพงจากราคาตลาดผมตัดเรื่องแพงออกจากราคาตลาดออกไปเลยนะผมไม่แคร์เลยนะแต่ว่าต้องก็เข้าใจนะว่าในโลกแห่งแฟชั่นเนี่ยมันมีเรื่องของความสนใจ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
กระแสการสนใจหรือทิศทางอะไรอย่างเงี้ยมันมันส่งผลเยอะเหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่
The Thinker ให้คุณได้ลองมาคิดกับนักคิด